Monster in the Closet อสุรกายในตู้ เรื่องสั้นชนะการประกวดโครงการเขียนไหม หัวข้อ สัตว์ประหลาด โดย WG - Paulina Young ตู้ใบนั้นมันมียักษ์อยู่ ยักษ์ตาโปน ผมเผ้ารุงรัง ร่างใหญ่ ที่จะใช้กระบองฟาดทุกคนที่ปล่อยมันออกมา เพราะฉะนั้นจึงห้ามเปิดตู้นั่นเด็ดขาด ไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วที่ถ้อยคำราวๆนี้ถูกกล่าวแก่เด็กเล็กผู้ไร้เดียงสาทั่วไป เพื่อให้ความกลัวถูกปลูกฝังลงในจิตใจดวงน้อยอันบริสุทธิ์ แจ็ค เด็กชายวัยเก้าขวบครึ่งก็เป็นหนึ่งในผ้าขาวเหล่านั้นที่ถูกขู่ด้วยเรื่องยักษ์จากปากผู้เป็นพ่อ แจ็คจำความได้ไม่มาก รู้แต่เพียงว่าอยู่ๆวันหนึ่งแม่ของเขาก็หายไป เหลือทิ้งเขาไว้กับพ่อผู้เคร่งเครียดและทำแต่งานจนแทบไม่มีเวลาอยู่กับเขาแต่แจ็คก็ไม่ใช่เด็กที่เลี้ยงยาก แจ็คเรียบร้อยและเชื่อฟังพ่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอสุรกายในตู้เสื้อผ้าห้องนอนพ่อที่ถูกสั่งห้ามไม่ให้เปิด ฝากคิวนี้ไว้ก่อนนะ ต้องไปรับลูก อ้าวไอ้อำมาทิ้งงานเช็คเพลาไว้นี่ได้ไงล่ะเว้ย เสียงช่างใหญ่ตะโกนไล่หลังลูกน้องมือดีที่จู่ๆก็เดินเช็ดไม้เช็ดมือเตรียมออกไปทำภารกิจซึ่งจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่กระทาชายในอ่ำทำเป็นประจำอยู่แล้วในเวลานี้ของทุกวันธรรมดา ปล่อยมันเถอะเฮีย ลำพังเลี้ยงไอ้น้องแจ็คคนเดียวแค่นี้ภาระมันก็หนักแล้ว เข้าข้างมันทุกทีสิบหกเองนายช่างทำหน้ามู่ทู่
โธ่เฮีย เอาเข้าจริงก็เพราะได้หนังหน้ามันนี่แหละที่ช่วยเรียกลูกค้าโดยเฉพาะสาวๆให้ส่งคิวงานซ่อมมาที่อู่เรา
ก็เป็นไปตามที่เพื่อนร่วมงานพูดถึงแม้ผิวพรรณของนายอ่ำจะไม่ได้ขาวกระจ่างอย่างดาราจอแก้วแต่เมื่อเทียบกับผู้คนแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหนุ่มเชื้อแขกภาคใต้เขาซึ่งเป็นคนต่างถิ่นก็ถือว่ามีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมงานทั่วไป เรียกสาวๆตรงไหนวะข้าเห็นแต่เรียกตุ๊ดเรียกกระเทยเข้าร้านข้าเต็มไปหมด ว่าแล้วตัวอย่างก็โผล่เข้ามาทันทีนายช่างพยักพเยิดหน้าไปทางหญิงสาวสูงโปร่งสะโอดสะองนุ่งสั้นแต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เธอมีมากกว่าผู้หญิงทั่วไปนั้นก็คือลูกกระเดือก นางย่างกรายเข้ามาในร่มอาคารซึ่งเป็นจังหวะที่สวนทางกับนายช่างอ่ำพอดี อ้าวพี่อ่ำจะรีบไปไหนจะนั่น เจ้าของเสียงหวานเอ่ยทักชายหนุ่มไปรับลูกครับไม่ต้องห่วงนะรถคุณผมฝากให้เพื่อนดูให้อยู่ เรียกซะห่างเหินเชียวพี่ก็ หนูก็มาซ่อมที่นี่ตั้งหลายทีแล้วเรียกน้องเมย์ก็ได้สาวเจ้ายังทำฉอล้อซื้อเวลาจากช่างอ่ำอยู่อีกจนปลีกตัวไปไม่ได้ และเหตุการณ์นี้ก็ใช่จะไกลหูไกลตาพวกช่างใหญ่ ผู้หญิงครึ่งผู้ชายครึ่งเห็นแล้วทุเรศลูกตาชิบเป๋งลองมาเดินผ่านข้าตอนดึกๆสิพ่อจะเอาไม้หน้าสามฟาดให้ลืมเพศเลย
ก็ปากเฮียเป็นอย่างนี้แหละลูกค้าถึงได้หนีหมด แถวนี้แหล่งเพศที่สามทั้งบาร์ทั้งคาบาเล่โชว์เฮียจะไปเหยียดทำไมวะ
ก็ข้าขยงนี่หว่าทุย ช่างใหญ่ขี้โมโหถ่มน้ำลายลงพื้น ในขณะที่เพื่อนร่วมงานพยายามจะช่วยจัดการภาระติดพันให้นายอ่ำ น้องเมย์จ๋ารถน้องอยู่ในการดูแลของพี่น้องก็มาหาพี่ทางนี้มาไอ้อ่ำเองจะไปรับลูกไม่ใช่หรือพอเป็นแบบนั้นสาวเจ้าจึงจำต้องละจากเป้าหมาย ช่างอ่ำลูบอกอย่างโล่งใจและทำท่าจะรีบออกจากอู่เออไอ้อ่ำคืนนี้หลังส่งลูกเข้านอนแล้วมาโก้งกับพวกข้าหลังอู่มาโทษทีว่าไปไม่ได้พอดีติดงานกะดึกว่าแล้วอ่ำก็รีบชิ่งออกไปแบบไม่เหลียวหลังวันๆทำแต่งานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจริงๆไอ้นี่ Family Man ขยันทำงานรักครอบครัวแบบนี้สิสามีในอุดมคติหนูเลยพี่ว่าเขาจะชอบแบบหนูไหม ลูกค้าสาวเทียมยังคงมองตามแผ่นหลังอ่ำไปนายช่างส่ายหน้า ยากแล้วล่ะน้องเอ้ยเท่าที่รู้คือมันออกจากหน่วยทหารมาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวตอนเมียมันเสียน่ะนะหลังจากนั้นมันก็ดูจะไม่มองใครอีกเลย ถ้อยคำของเพื่อนร่วมงานบอกเล่าชีวิตของหนุ่มโสดลูกติดคนนี้ได้เป็นอย่างดีเขาทุ่มแรงกายแรงใจลงไปกับการเลี้ยงดูน้องแจ็คผู้ที่เขาเจอหน้าวันละแทบไม่ถึงสี่ชั่วโมงนั่นทำให้อ่ำต้องใช้เวลาที่มีอยู่นั้นให้ความรักกับลูกให้มากพอ หลังจากพาน้องแจ็คไปเดินเล่นริมหาดในช่วงเย็นแล้วก็ถึงเวลาที่เขาต้องส่งลูกชายเข้านอน อ่ำลูบผมเด็กน้อยเบาๆพร้อมกับห่มผ้าให้นอนซะนะลูกเดี๋ยวพ่อต้องออกไปทำงานแล้ว
พ่อไม่ไปไม่ได้หรอกครับ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวกับยักษ์ในบ้าน
แจ็คมองไปทางห้องนอนพ่อด้วยสายตาระแวงไม่ต้องกลัวหรอกลูกก่อนไปพ่อจะให้อาหารมันเท่านี้มันก็จะไม่ออกมาหาลูกหรอกถ้าลูกไม่ไปเปิดตู้นะ
ครับ ผมไม่เปิดครับ
คำสัญญาเป็นมั่นเหมาะถูกเอ่ยออกมาจากปากเด็กน้อยพร้อมกับดวงตาที่ค่อยๆหรี่ลงจนปิดสนิทไปในที่สุด อำจูบอย่างแผ่วเบาลงไปที่กระหม่อมร่างน้อยนั้นแล้วเดินเข้าไปในห้องของตัวเองโดยไม่รู้ว่าที่จริงแล้วน้องแจ็คแอบย่องออกจากเตียงแล้วซุ่มดูเขาอยู่จากขอบประตูห้องนอน เสียงลูกกุญแจถูกหยิบออกมาจากฐานโคมไฟ ตอนนี้มือของอ่ำกำมันไว้แน่น สายตาของเด็กน้อยจ้องมองไปยังการกระทำของผู้เป็นพ่อที่ค่อยๆไขกุญแจตู้เสื้อผ้าให้เปิดออกพ่อกำลังให้อาหารเจ้ายักษ์ร้ายนั่นคือสิ่งที่แจ็คคิดและก่อนที่อ่ำจะเหลือบตาขึ้นมองเมื่อรู้สึกถึงการถูกเพ่งเล็ง เด็กน้อยก็รีบกลับไปนอนที่เตียงเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หูของแจ็คยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าของพ่อที่เดินลงไปชั้นล่างและออกไปทำงาน นั่นเปิดโอกาสให้เด็กตัวเล็กๆซึ่งอยู่ในบ้านเพียงลำพังได้จังหวะย่องเข้าไปในห้องนอนพ่อ ในวันนี้เขาต้องรู้ให้ได้ว่ามีสิ่งใดอยู่ในตู้ใบนั้นถึงแม้คำสั่งของพ่อจะห้ามไม่ให้เปิดมันก็ตาม สองเท้าน้อยๆมาหยุดยืนตรงหน้าตู้ไม้ใบเก่า แจ็คกลืนน้ำลายเอื้อกด้วยความรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องขณะที่มือกำลังยื่นไปเพื่อคว้ากุญแจแต่คำสั่งของพ่อก็มีภาษีในใจของแจ็ค เขาไม่รู้ว่าอะไรรออยู่ข้างในรวมถึงถ้าเรื่องขัดคำสั่งรู้ถึงหูพ่อมันไม่ใช่ผลที่เด็กน้อยอย่างเขาพร้อมจะรับถึงอย่างนั้นความสงสัยใคร่รู้ก็ไม่เข้าใครออกใคร แม้ว่ามือของเจ้าหนูจะค่อยๆถอยออกมาจากลูกกุญแจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแจ็คจะล้มเลิกความคิดที่จะแอบดูข้างใน สองเท้าของเด็กน้อยเขย่งสูงขึ้นให้ระดับสายตาไปแนบกับรูไม้ผุขนาดพอเหมาะของบานพับตู้แล้วมองลอดเข้าไป ในนั้นมืดสนิทแจ็คมองไม่เห็นอะไรนอกจากภาวะไร้แสงตกกระทบด้านในเขาพยายามหรี่ตาปราดมองสำรวจไปในความมืด และด้วยความไม่รู้มันยิ่งทำให้เด็กน้อยใจเต้นระทึกขึ้นเรื่อยๆกระทั่ง
เฮ้ย
เสียงร้องลั่นออกจากปากเด็กน้อยทันทีเมื่อสายตาบรรจบกับสิ่งที่อยู่ในระยะตรงหน้านั้นเองเขาได้พบว่าดวงตากลมใหญ่ที่เบิกโพลงกำลังจ้องเขม็งมาที่เขา
ไม่เอาแล้ว กลัวแล้ว
แจ็ครีบวิ่งกลับไปในห้องของตัวเองกระโดดขึ้นเตียงแล้วคลุมโปงสวดมนต์เท่าที่ปัญญาเด็กเก้าขวบจะท่องได้ในหัวยังคงติดตรึงในดวงตาโปนแสนน่ากลัวที่เพิ่งประสบเมื่อครู่นั่นทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่พ่อพูดไม่ใช่เรื่องโกหกมียักษ์กำลังถูกคุมขังอยู่ในตู้ใบนั้นจริงๆ เรื่องนี้ยังวนเวียนอยู่ในหัวเด็กน้อยโดยที่เขาไม่กล้าจะเปิดปากบอกใคร กินเวลาไปกว่าสัปดาห์จนในที่สุดความอัดอั้นของแจ็คก็ถูกบอกเล่าสู่พ่อของตนในวันหนึ่งที่สองพ่อลูกออกไปนั่งรับลมเล่นริมหาดอีก
พ่อครับ
แจ็คเอ่ยขึ้นขณะที่สายตาเหม่อมองคลื่นทะเล
จะเป็นยังไงเหรอครับ ถ้ายักษ์ในตู้มันถูกปล่อยออกมา
คำถามนั้นทำให้ผู้เป็นพ่อถึงกับถอนใจ ฟังพ่อนะลูก มันจะไม่เป็นผลดีกับใครเลยถ้าเจ้ายักษ์ร้ายนั่นหลุดออกมาข้างนอกทุกคนเกลียดเพราะความเป็นยักษ์ที่มันเป็นเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ทำไมทุกคนถึงเกลียดยักษ์ล่ะครับ
เด็กน้อยถามต่อเพราะมันต่างจากพวกเขาไงลูกมันทั้งแปลกแยกเกรี้ยวกราดคนเราพร้อมจะคิดว่ามันเตรียมฟาดงวงฟาดงาทำลายทุกอย่างอัปลักษณ์น่าขยะแขยงต่อผู้พบเห็นแต่ไม่ต้องห่วงนะลูกพ่อแน่ใจว่ามันจะไม่มีทางออกมาได้เด็ดขาดตราบใดที่คนไม่ไปยุ่งกับมันผู้เป็นพ่อกล่าวสำทับด้วยมือกร้านที่กรำงานหนักมานานลูบบนผมเด็กน้อยตามคำสัญญา ก่อนพวกเขาจะพากันเดินทางกลับบ้าน อ้าวมาทำการตั้งด่านอะไรกันตรงนี้ล่ะเนี่ยนายอ่ำมองไปยังกรวยจราจรที่ตั้งเรียงรายพร้อมเจ้าหน้าที่ที่กำลังตั้งซุ้มตรวจจับความเร็วอยู่ตรงถนนก่อนทางเข้าบ้านแต่บางอย่างในตัวเขากลับรู้สึกระแวงสิ่งที่เห็นจนสุดท้ายก็พาลูกอ้อมไปอีกเส้นทางซึ่งตัดผ่านอู่ซ่อมรถที่ทำงานของตัวเอง และพาลูกเข้านอนเมื่อถึงบ้านเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจช่วงเย็นนอนนะลูกพ่อออกไปทำงานอีกเดี๋ยวก็กลับผู้เป็นพ่อปลอบเด็กชายเหมือนเช่นทุกคืนมองดูเจ้าแจ็คหลับตาพริ้มอยู่ใต้ผืนผ้าห่มบนเตียง อ่ำลูบผมลูกชายเบาๆก่อนจะเดินออกจากห้องทิ้งให้เด็กน้อยนอนอยู่ลำพังด้วยหัวใจที่นึกหวั่นว่าอีกเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา นับแกะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามแต่ดวงตากลมใสของเด็กชายก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหรี่ลงหัวใจเขายังคิดเป็นห่วงพ่อที่ตอนนี้คงจะกำลังให้อาหารเจ้ายักษ์ร้ายในตู้แจ็คเด้งตัวขึ้นจากเตียงเพื่อหวังจะแอบดูตอนที่พ่อของเขาทำภารกิจ แต่แล้ว เงาตะคุ่มของร่างใหญ่แวบผ่านสายตาเด็กน้อยหายลงไปทางบันไดแจ็คเห็นเพียงปอยผมเผ้าที่รุงรังสีแดงเพียงไวๆก่อนร่างนั้นจะหายวับไปจากการรับรู้ ยักษ์ยักษ์หลุดออกมา แจ็คย่องลงจากบันไดอย่างระวังเสียงฝีเท้าแล้วพยายามจะติดตามร่างสัตว์ประหลาดที่เห็นนั้นแต่เขาก็ได้พบเพียงบานประตูหน้าบ้านที่ปิดลงพร้อมเสียงล็อกกุญแจแน่นหนา ยักษ์ตามพ่อของเขาออกไปเด็กน้อยร้อนใจอย่างมากเขาคิดที่จะวิ่งไปเตือนพ่อแต่ท้องฟ้าภายนอกมืดแล้วแสงไฟจากถนนหน้าบ้านเขาก็แทบจะไม่ส่องแสงสว่างนั่นทำให้แจ็คไม่กล้าที่จะตามออกไป เด็กน้อยนั่งกอดเข่าคูตัวอยู่ที่โซฟารับแขกได้แต่ภาวนาว่าให้พ่อรีบกลับมาโดยเร็ว ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แต่กินเวลาพักใหญ่จนแจ็คฝืนความง่วงไม่ไหวหลับลงที่โซฟาตัวนั้น เด็กชายปรือตาขึ้นมามองนาฬิกาเมื่อได้ยินเสียงเคาะดังจากหน้าประตูบ้าน พ่อกลับมาแล้วนั่นคือสิ่งที่แจ็คคิดและทำให้เขารีบวิ่งไปเปิดประตูแต่ผู้ที่รอเขาอยู่ยามรั้วบ้านเปิดรับนั้นกลับเป็นชายสองคนในเครื่องแบบสีกากีที่นี่บ้านของนายอัครพงษ์คนสูงเนินหรือเปล่านั่นชื่อของพ่อ
ครับ พ่อผมเองครับ
เด็กน้อยกล่าวตอบพร้อมกับขยี้ตางวงเงียนี่หนูอยู่บ้านคนเดียวเหรอนายตำรวจมีสีหน้าลำบากใจขึ้นเมื่อเห็นว่าภายในบ้านไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลยหนูชื่ออะไร
แจ็คครับ
เจ้าเด็กน้อยตอบตาใสแต่ในใจเริ่มเต้นตูมตามกลัวจะเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมาถึงบ้านน้องแจ็คหนูต้องมากับพวกน้านะตอนนี้พ่อของหนูอยู่ที่โรงพยาบาลคำของตำรวจทำให้หัวใจของเด็กน้อยวูบตกลงไปจนรู้สึกเย็นเยือกไปถึงแผ่นหลัง
ทำไมพ่ออยู่โรงพยาบาล พ่อผมเป็นอะไร
เจ้าหน้าที่มองหน้ากันอย่างอ่อนใจแล้วแตะที่ไหล่เด็กน้อยพ่อหนูถูกคนทำร้ายคาดว่าเป็นพวกที่นั่งโก๊งกันอยู่หลังอู่ซ่อมรถพ่อของหนูเดินโซซัดโซเซออกจากทางนั้นมาหาพวกเราตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะถึงมือหมอแล้วทุกคำพูดของเจ้าหน้าที่มันยิ่งทำให้แจ็คกำหมัดแน่นขึ้นและแน่นขึ้นเรื่อยๆ
เป็นเพราะมัน มันทำร้ายพ่อ เป็นเพราะมัน
เพราะใครนะพวกตำรวจมีสีหน้าฉงนแต่ในเวลานั้นแจ็คไม่พร้อมจะฟังอะไรอีกต่อไปเด็กน้อยสลัดตัวจากเจ้าหน้าที่แล้ววิ่งหนีขึ้นไปยังชั้นสองของบ้านจนคนในเครื่องแบบทั้งสองต้องรีบตามไป เด็กน้อยวิ่งเข้าไปในห้องของพ่อฉวยคว้ากุญแจดอกเล็กจากฐานโคมไฟด้วยความร้อนใจอย่างไฟสุมอก
ไอ้ยักษ์ร้าย ยักษ์เลว ออกมานะ ทำพ่อทำไม ทำพ่อทำไม
บานประตูตู้ถูกไขและกระชากเปิดออกในเวลานี้แจ็คสิ้นความกลัวใดๆที่มีต่ออสูรร้ายไปหมดแล้วใจเขามีแต่ความโกรธแค้นกับสิ่งที่คิดว่ามันทำกับพ่อ สิ่งที่เร้นกายอยู่ในตู้เผยออกมาให้เห็นตรงหน้า แต่ที่แจ็คเห็นมีเพียงตัวของเขาซึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยหยดน้ำตา
อะไร อะไรกัน
เด็กน้อยยื่นมือเข้าไปเพื่อสัมผัสมันความเย็นวูบแผ่เข้ามาที่ฝ่ามือและความเรียบลื่นของวัตถุได้โต้ตอบประสาทการรับรู้ของเขา สิ่งที่เห็นมันเป็นเพียงภาพสะท้อนของกระจกเงาบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ภายในตู้เมื่อเหลียวมองไปรอบๆสิ่งที่ห้อยแขวนไว้มีเพียงชุดกระโปรงหลายชุดประดับไปด้วยเลื่อมแวววับเมื่อต้องกับแสงสะท้อนข้างนอก วิกผมหลากสีหลายทรงถูกตั้งวางไว้ภายในรวมกับเครื่องประดับและเครื่องสำอางสำหรับแต่งหน้า รูปภาพหมู่ของนักแสดงคาบาเร่ที่เด็กน้อยดูไม่ออกว่าเป็นใครบ้างถูกติดไว้ที่บานประตูของตู้ แจ็คทรุดตัวอยู่ที่ตรงนั้นมันเกินปัญญาเด็กน้อยไปมากว่าทำไมพ่อถึงปิดบังสิ่งนี้จากการรับรู้ของเขา แต่จากทั้งหมดที่เผยแก่สายตามันทำให้แจ็คได้รู้ว่า สัตว์ประหลาดที่เลวร้ายอย่างแท้จริงนั้นมันอยู่ข้างนอกต่างหาก
สวัสดีค่ะ ครูวันเอนะคะคุณ WG-Paulina Young ที่เขียนเรื่องอสุรกายในตู้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกศิษย์ของครูเองอะนะเรียนทั้งคลาส เอ็น โอ บี ศูนย์ศูนย์สาม คือเป็นคลาสแก้ไขเฉพาะจุดการบรรยาย แล้วก็คลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพนะคะสำหรับเรื่องอสุรกายในตู้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีจุดเด่นมากๆเลยคือจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือการนำเสนอธีมคุณจะเห็นได้ว่าธีมเนี้ย ธีมคืออะไรก่อนนะคุณลองคิดดูว่าธีมเนี่ยคืออะไรธีมนี้นะครูไม่เฉลยแล้วกันถ้าคุณอลองแสดงความคิดเห็นลงใน ช่องความคิดเห็นนะคะลองบอกครูหน่อยสิว่าคุณคิดว่าธีมของเรื่องนี้คืออะไรนะคะเดี๋ยวครูจะเข้ามา ตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยว่าธีมเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่นะคะแต่ครูบอกเลยว่าธีมนี้เนี่ย จริงๆแล้วธีมนี้ตรรกะนี้เนี่ยนะคะสามารถนำเสนอได้หลายแบบแต่ว่าอสุรกายในตู้ค่ะนำเสนอได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะคุณจะเห็นได้ว่ามีการวางเบาะแส อ่ะอย่างเช่นเรื่องมี แอล จี บี ที อ่ะมีกระเทยอย่างเงี้ยเป็นต้นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องเงี้ยนะคะและมีการวางเบาะแสเป็นขั้นเป็นตอนจนกระทั่งในตอนจบเนี่ยคนอ่านค่ะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาเบาะแสต่างๆที่ผู้เขียนวางเอาไว้เนี่ยมาประกอบกันแล้วก็ได้คำตอบในใจตัวเองโดยที่เรื่องไม่ตอบตรงๆคุณจะเห็นได้ว่าตอนจบอ่ะคือพูดพูดแค่บอกเป็นในถูกไหมบอกเป็นในว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในตู้เนี่ยคือความเป็น แอล จี บี ที เนี่ยไม่ได้ทำร้ายใครคนข้างนอกนั้นต่างหากที่เป็นอสูรกายที่แท้จริงซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าพอจบอย่างนี้ปั๊บอ่ะเขาไม่ได้บอกนะคะว่าใครเป็นคนทำร้ายพ่อดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดช่องว่างค่ะให้คนอ่านนะคะเอาจินตนาการเข้าไปเติมเต็มในช่องว่างนั้นแล้วคนอ่านเนี่ยครูเชื่อเลยว่าการเก็บเกี่ยวเบาะแสมนุษย์เรามีความสามารถในการเก็บเกี่ยวเบาะแสทีละเล็กละน้อยอยู่แล้วแล้วเอามาประกอบกันดังนั้นสิ่งสำคัญของคนเขียนเลยกลเม็ดของคนเขียนเลยคือคนเขียนนะเวลาที่เราเขียนเรื่องที่มันเป็นมิส t ตรีแบบนี้เราจะต้องวางเบาะแสค่ะให้เพียงพอที่คนอ่านนะคะจะเก็บเกี่ยวและเอาไปประกอบเป็นเรื่องเป็นคำตอบในตอนตอนจบได้ค่ะแม้ว่า มันอาจจะไม่ชัดเจนว่าใครเป็นคนทำร้ายพ่อนะแต่ว่านั่นแหละความไม่ชัดเจนนั่นแหละมันเป็นเสน่ห์เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่ามันเหมือนกับมันสามารถที่จะดึงมาเป็นหัวข้อในการคุยกันได้เลยเวลาแบบว่าบางทีอยู่ในวงทานอาหารสบายๆแล้วเราก็ฟังเรื่องนี้ด้วยกันเราก็สามารถยกมาถกกันได้ว่าเฮ้ยใครเป็นคนทำร้ายพ่อเฮ้ยคุณคิดว่าใครเป็นคนทำร้ายพ่อเฮ้ยใครใครเอ่อฉันคิดว่าใครเป็นคนทำร้ายพ่อ